ขอขยับไปนั่งตรงนู้นได้ไหมนั่งจะได้นั่งใกล้ๆยูโรด้วย
ไม่ต้องอยู่ตรงนี้ดีแล้วเดี๋ยวผมดูแลเอง
ดูแลใคร
ดูแลแม่เอง
ไม่แต่หนิงจะไปดูแลยูโรตรงนู้น
ไม่เป็นไรผมดูแลได้
มันก็เขินอยู่นะ ผมใหม่ครับมีเล็บเป็นใคร
น้องวายุ
น้องอายุ
เอ้ยของผมน้องวายุ หางข้าวเลย
ข้าวไข่ดองนะครับ